คุณรู้ไหมว่าของกินที่ราคาไม่แพงอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เคยช่วยกู้ชาติหลังสงครามโลกมาแล้ว หลังสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นนั้นอดอยากเป็นอย่างมาก อาหารขาดแคลน ผู้คนต้องยืนต่อแถวเพื่อได้บะหมี่หรือราเมง ซึ่งสมัยนั้นถือเป็นอาหารราคาไม่แพง และชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโมโมฟุกุ อันโดะก็ถามตัวเองว่าจะทำยังไงให้คนกินอิ่มได้ โดยไม่ต้องเสียเวลา เขาจึงเริ่มทดลองในครัวเล็กๆหลังบ้าน ลองนึ่ง ลองอบ แต่ก็ไม่สำเร็จ จนวันหนึ่ง เขาเห็นภรรยากำลังทอดเทมปุระ เขาคิดขึ้นได้ว่า ถ้านำเส้นไปทอดในน้ำมันร้อน ความชื้นจะหายไป และเมื่อเทน้ำร้อนใส่ เส้นก็กลับมานุ่มเหมือนเพิ่งต้มใหม่ จนในปี 1958 เขาก็ได้เปิดตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์แรกของโลก ชื่อว่าชิกินราเมง คนญี่ปุ่นพาแห่ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ เพราะมันช่วยให้พวกเขาอิ่มได้ใน 3 นาที อันโดะเรียกมันว่า อาหารเพื่อสันติภาพ อาหารที่ทำให้คนรอดในช่วงเวลาที่โลกยังไม่ฟื้นจากสงคราม ต่อมาในปี 1971 เขาคิดค้น Cup Noodles แค่เทน้ำร้อนลงถ้วยก็กินได้ทุกที่ จากนั้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแพร่ไปทั่วโลก ในปัจจุบันมีการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกว่า 120,000 ล้านซองต่อปี และมีพิพิธภัณฑ์บะหมี่อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกด้วยนะ แล้วคุณล่ะครับ ชอบกินบะหมี่รสอะไร คอมเมนต์แชร์กันได้นะ ว่าแล้วก็ไปต้มมาม่ากินดีกว่า